ขบวนสองหนึ่งหนึ่งครับ ดีเซล Alsthom ADD ครับ หมายเลข สี่สี่ศูนย์ห้า นะครับหน้าเหลือง ตอนนี้ก็กำลังจะออกภาชีฮะ ผู้โดยสารลงค่อนข้างเยอะ นะฮะ ใกล้ออกแล้วนะฮะ สี่สี่ศูนย์ห้านะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาออกของ ขบวนสองหนึ่งหนึ่งฮะ ดีเซลสี่สี่ศูนย์ห้านะครับ ตอนนี้ก็รอเวลาออกนะฮะ ว่ารถมาก่อนเวลานิดหน่อยนะครับ เอาละฮะขบวนสองหนึ่งหนึ่งก็กำลังจะออกแล้ว เอาละฮะใกล้ออกแล้วฮะ ออกแล้วขบวนสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพไปเอ่อตะพานหินฮะ ออกตัวเร็วเหมือนกันฮะวันนี้ ไปแล้วขบวนสองหนึ่งหนึ่งครับสถานีต่อไป หนองวิวัฒน์ท่าเรือบ้านหมอหนองโดน นะ แล้วก็ลพบุรีนะ ไปแล้วสี่สี่ศูนย์ห้า บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ฮะวันนี้ สองหนึ่งหนึ่งออกไปแล้วฮะ เดินหน้าปลอดภัยทุกคนทุกท่านทุกเส้นทางสวัสดีครับ